ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมต้องบอกเลยว่า ขอให้ท่านเตรียมตัว เตรียมรับกับความโชคดี ดวงชะตาของท่านนั้นพบเจอกับสิ่งที่พิเศษสุดแล้ว ในตอนนี้ดวงชะตาของท่านนั้นพบเจอกับเรื่องราวที่เป็นมงคล ต้องบอกว่าในช่วงที่เหลือของเดือนพฤษภาคม การที่ดาวพุธและดาวอาทิตย์มีการเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ส่งผลให้ชาวราศีกันย์นั้นได้รับในสิ่งที่ดี บางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันแบบกระทันหัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง หรือแม้แต่จะเกิดจากการงานต่างๆ ทุกอย่างก็จะเกิดอย่างฉับพลัน ในบางสิ่งบางอย่างนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้ท่านนั้นอิ่มเอมใจรู้สึกดียิ้มแย้ม ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับตัวเลขเรื่องโชคลาภต่างๆ ซึ่งถือว่าโดดเด่นกับชาวราศีกันย์อย่างมาก สำหรับในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม พูดถึงเรื่องราวด้านการเงินของชาวราศีกันย์ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์นั้นดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การที่ดาวใหญ่มีการเคลื่อนย้ายนั้นส่งผลให้กับดวงของท่านนั้น ค่อนข้างที่จะให้พลัง ดวงชะตาของชาวราศีกันย์นับจากนี้ไป มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เงินได้ทอง ส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากความสามารถของท่านเอง ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ดวงชะตาของท่านนั้นจะนำพาให้ท่านไปพบเจอกับบุคคล หรือกลุ่มคนที่มีความคิดความอ่านที่ถือว่าเป็นคนที่เก่ง ท่านจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนเหล่านั้น ท่านจะได้ความรู้ ท่านจะได้ประสบการณ์ที่สำคัญ หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับช่องทางที่ท่านนั้นจะสามารถนำมาประยุกต์นำมาปรับใช้ เป็นอาชีพเสริม เป็นอาชีพพิเศษให้กับตัวท่านได้ ก็ต้องบอกเลยว่าการที่ท่านนั้นได้ความรู้จากคนเก่งๆ จะทำให้ท่านนั้นพบเจอกับช่องทางการทำเงินทำทองเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องบอกว่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเป็นก้าวแรกละกันสำหรับชาวราศีกันย์ถือว่าเป็นการต่อยอดในธุรกิจของท่านหรือแม้แต่จะเป็นการแตกกิ่งก้านสาขาทำให้การงานหรืออาชีพของท่านนั้นเติบโตก็ต้องบอกว่าในช่วงถัดจากนี้ไปชาวราศีกันย์นั้นท่านจะพบเจอกับช่องทางที่ท่านนั้นจะสร้างเงินสร้างทองได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นโชคชิ้นแรกที่ชาวราศีกันย์จะได้พบเจอนั่นก็คือมีเกณฑ์ในช่วงปลายเดือนนี้ท่านจะได้พบเจอกับช่องทางหรือพบเจอกับอาชีพใหม่ๆก็ต้องบอกว่าอนาคตนั้นของชาวราศีกันย์สดใสอย่างแน่นอนสำหรับเรื่องการเงินการทองและชาวราศีกันย์ในช่วงถัดจากนี้ไปหากจะพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนั้นมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ทรัพย์สินหรือว่าท่านจะได้เงินเงินทองทองในช่วงปลายเดือนนี้แบบที่ท่านไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นมรดกตกทอดที่ตกมาสู่ ไม่ว่าจะเป็นมรดกตกทอดที่มาถึงตัวท่านหรือแม้แต่จะเป็นมรดกตกทอดของคู่รักสามีภรรยาท่านในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะใจดีมอบสิ่งของให้เป็นของขวัญมอบบางสิ่งบางอย่างที่มีมูลค่าให้กับตัวท่านหรือให้กับสามีภรรยาก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินของมีค่าโดยที่ท่านนั้นอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ และชาวราศีกันย์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนั้นต้องบอกว่าก่อนที่จะจบเดือนพฤษภาคมนั้นดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอลาภลอยพบเจอกับโชคลาภติดไม้ติดมือก่อนที่จะเข้าสู่เดือนมิถุนายน ดวงชะตาของท่านนั้นมีแนวโน้มมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เงินแบบฟุกๆด้วยเช่นกันก็ถือว่าเป็นลาภลอยที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างดีในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์นั้นถือว่ามีดวงที่ดี สำหรับเรื่องการเงินการทองในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมก็ขอให้ชาวราศีกันย์ระวังไว้สักนิดในเรื่องการสังสรรค์การกินเลี้ยงปาร์ตี้ต่างๆ เพราะทุกครั้งที่มีการกินเลี้ยงสังสรรค์นั้นชาวราศีกันย์ค่อนข้างที่จะมีการใช้จ่ายค่อนข้างมากไม่ว่าตัวท่านนั้นจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงพี่ๆเลี้ยงน้องๆหรือแม้แต่การที่ตัวท่านนั้นเป็นคนใจนักเลงเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียหมดเท่าไรก็หมดกันซึ่งจะทำให้การเงินในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมของชาวราศีกันย์นั้นหากกินเลี้ยงสังสรรค์เป็นประจำเชื่อว่าการเงินของท่านเกิดสะดุดอย่างแน่นอนก็ขอให้ชาวราศีกันย์ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายในช่วงนี้ให้ดี สำหรับการงานของชาวราศีกันย์ต้องบอกว่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนั้น ชาวราศีกันย์ท่านค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ได้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนได้ผู้หลักผู้ใหญ่คอยเสริมคอยช่วยผลักดันให้ท่านนั้นพบเจอกับโอกาสดีๆมีเกณฑ์ที่ท่านจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับงานสำคัญในช่วงปลายเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์งานต่างๆงานอะไรก็แล้วแต่ที่ค่อนข้างมีความสำคัญจะมีชื่อของท่านนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะได้เป็นตัวแทนของแผนกตัวแทนของตัวแทนของหน่วยงานได้ไปเข้าอบรมในหลักสูตรสำคัญสำคัญหรือแม้แต่ได้เข้าร่วมได้เข้าประชุมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีกันย์นั้นในช่วงถัดจากนี้ไปเกณฑ์การงานของท่านนั้นจะปรับตัวหรือจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง ดวงชะตาของชาวราศีกันย์นั้นในด้านการงานท่านจะไม่ย่ำอยู่กับที่อย่างแน่นอน หากผ่านพ้นช่วงเดือนพฤษภาคมไปแล้ว การงานของท่านจะมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ชาวราศีกันย์ท่านมีเกณฑ์จะได้ปรับตำแหน่งหรือแม้แต่การงานหน้าที่การงานของท่านนั้นจะถูกปรับจะถูกเปลี่ยนท่านจะทำงานเหนื่อยน้อยลงก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนั้น การงานของท่านเริ่มที่จะส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ชาวราศีกันย์นั้น ได้ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนและสำหรับชาวราศีกันย์ท่านใดนั้นในช่วงนี้ที่กำลังหางานทำอยู่หรือแม้แต่เพิ่งตกงานกำลังเตะฝุ่นอยู่นั้นก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เพื่อนฝูงกัลยาณมิตรหรือแม้แต่คนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านจะเข้ามาดึงตัวจะเข้ามาช่วยเหลือให้ท่านนั้นไปทำงานในที่ต่างๆในช่วงแรกก็อาจจะมีการปรับตัวหรือแม้แต่การที่ท่านนั้นเข้าไปทำงานในจุดที่ท่านไม่คุ้นเคยในจุดที่ท่านไม่ถนัดแต่เชื่อว่าการปรับตัวของท่านนั้นท่านจะได้กัลยาณมิตรที่เข้ามาช่วยเหลือหลายสิ่งหลายอย่างจะเข้ามาช่วยเหลือท่านเส้นทางการทำงานของท่านนั้นก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย ก็ถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีกันย์นั้นจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์อยู่ตลอด ดวงชะตาด้านการงานของชาวราศีกันย์นั้นในช่วงถัดจากนี้ไปถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะพัฒนาขึ้นมีเกณฑ์ที่การงานของท่านนั้นจะก้าวขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ต้องบอกว่าดวงชะตาด้านการงานของท่านนั้นดีอย่างมากในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป ด้านสุขภาพของชาวราศีกันในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ชาวราศีกันท่านต้องระวังการเจ็บป่วยที่เกิดจากสภาวะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ท่านต้องระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดจากโรคไข้หวัด หรือแม้แต่การเจ็บป่วยที่เกิดจากโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจต่างๆ ก็ขอให้ชาวราศีกันระมัดระวังในข้อนี้ ควรที่จะดูแลสุขภาพ รักษาสุขภาพให้มากเป็นพิเศษในช่วงนี้ สำหรับความรักของชาวราศีกันในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะกระทบกระทั่งกันระหว่างสามีภรรยาระหว่างคู่รักกันได้ ท่านต้องระวังการที่ท่านให้เวลากับครอบครัวน้อยเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนั้นทำงานมากจนเกินไป หรือท่านนั้นมีการกินเลี้ยงสังสรรค์บ่อยมากเกินไป ก็จะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้สามีภรรยาทะเลาะผิดใจ ต้องปรับความเข้าใจกัน หากเกิดปัญหานี้ก็ขอให้ช่วยกันแก้ไข หันหน้ามาปรึกษามาพูดคุยกัน ก็เชื่อว่าปัญหาในลักษณะนี้คู่รักสามีภรรยาของชาวราศีกันนั้นสามารถผ่านพ้นได้อย่างแน่นอน และชาวราศีกันท่านใดในตอนนี้ที่ยังโสด ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม มีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับคนที่ท่านถูกใจ หรือแม้แต่จะมีคนมาบอกรัก มีคนมาแอบชอบท่าน แต่ต้องบอกเลยว่าจะเป็นคนใกล้ตัวท่าน เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดท่าน ก็บอกเลยว่าเนื้อคู่ของชาวราศีกันนั้น มีเกณฑ์ที่จะเป็นเส้นผมบังภูเขา มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนใกล้ตัว ก็ขอให้ชาวราศีกันลองเปิดใจลองมอง แล้วชาวราศีกันจะพบกับความรักในครั้งนี้อย่างแน่นอน สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เกณฑ์โดยรวมของชาวราศีกันนั้นในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ก็ถือว่าเกณฑ์ดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะนำโชคนำพาสิ่งดีๆมาหาตัวท่าน ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ